เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณน้ำตาลครับ คุณน้ำตาลเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ถ้าจะให้นับก็20กว่าปีเห็นจะได้ ก็ตั้งแต่ปี 2542 สมัยนั้นเราเพิ่งเข้าไปเป็นเฟชชี่มหาลัยใหม่ๆ น้องปีหนึ่งอะเนาะ มาจากบ้านนอก ก็ต้องมาอยู่หอพักของมหาลัย ด้วยเพราะฐานะทางบ้านยากจน อะไรที่พอช่วยพ่อกับแม่ประหยัดได้ก็ต้องช่วย การมาอยู่หอพักของมหาลัยรัฐบาลที่เราเรียกกันว่าหอใน อย่างที่รู้กันว่ามันไม่ได้สะดวกสบายสักเท่าไหร่ แต่สำหรับเราแล้ว หอพักเก่าแก่อายุหลายสิบปีที่เรามาพักอาศัยอยู่ ยังมีสภาพดีกว่าบ้านของเราซะอีก เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว มันไม่ใช่ความลำบากเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าด้วยความที่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย ทางมหาลัยก็จะมีกิจกรรมให้พวกน้องใหม่อย่างเราได้เข้าร่วม เรียกได้ว่ากิจกรรมแน่นเอียดจนไม่มีเวลาให้คิดถึงบ้านเลยล่ะ แถมรุ่นพี่ที่คณะและรุ่นพี่ที่ประจำหอพักก็ดูแลเราเป็นอย่างดี ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะเพอร์เฟกต์ แต่ติดที่เรื่องเล่าของหอพักที่ถูกเล่าต่อๆกันมานี่แหละ มันน่ากลัวซะจนคนขวัญอ่อนอย่างเราแทบไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน ซึ่งถ้าใครเคยอยู่หอพักของมหาลัยในยุคสมัยเดียวกับเรา จะรู้ว่าห้องน้ำที่หอพักเป็นห้องน้ำรวม นั่นก็หมายความว่า นักศึกษาที่พักอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนั้น จะต้องเดินมาใช้ห้องน้ำนอกห้องพัก ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ติดกับบันไดทั้งสองฝั่ง แล้วแต่ว่าใครสะดวกเดินไปใช้ห้องน้ำฝั่งไหน สำหรับเราและเพื่อนๆร่วมห้องสะดวกใช้ห้องน้ำทั้งสองฝั่ง เพราะห้องของเราอยู่ตรงกลางพอดี ที่หอพักจะมีห้องที่เรียกว่าห้อง study ซึ่งก็อยู่ชั้นหนึ่ง ตรงส่วนของห้อง study ก็จะมีโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือ กระดานไวท์บอร์ด และก็คอมพิวเตอร์2เครื่อง เป็นห้องสำหรับอ่านหนังสือทำการบ้าน สืบค้นข้อมูล ซึ่งก็ตามชื่อห้องเลย ส่วนห้องตรงข้ามก็จะเป็นห้องสันทนาการ ซึ่งก็คือห้องดูทีวี ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าห้องไหนมีคนมาใช้บริการมากกว่ากัน พี่ๆประจำหอพักก็มักจะนัดประชุมรุ่นน้องที่ห้องสันทนาการมากกว่า แน่นอนว่าการมาอยู่หอพักที่เก่าแก่และมีนักศึกษาเข้ามาพักหลายต่อหลายรุ่นแล้ว ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องเล่าประจำหอพักที่ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง จำได้ว่าวันแรกของการเข้ามาอยู่หอพักแห่งนี้ วันนั้นอาจารย์ประจำหอไม่อยู่ ถ้าจำไม่ผิดคืออาจารย์ไปราชการที่ต่างจังหวัด รุ่นพี่ประจำหอเรียกรวมรุ่นน้องปีหนึ่งทุกคนในเวลาตอน 6 โมงเย็นพวกเราทุกคนไปรวมตัวกันที่ห้องสันทนาการ ตามธรรมเนียมก็จะมีการแนะนำตัวกันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง หลังจากที่แนะนำตัวกันเสร็จรุ่นพี่ก็แจ้งถึงระเบียบข้อปฏิบัติของหอพักประเพณีต่างๆของหอพักและของมหาลัย ก่อนที่รุ่นพี่จะปล่อยให้พวกเราแยกย้ายกันไปพักผ่อนนั้น รุ่นพี่ถามขึ้นมาว่า มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งยกมือขึ้นและถามโพล่งขึ้นมาว่า ที่นี่มีผีไหมคะ หลังคำถามนั้นจบลง ในห้องสันทนาการเงียบกริบ เงียบจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง จากนั้นทุกคนเริ่มมองหน้ากัน รุ่นพี่ที่เป็นคนขอคำถามก็ถามขึ้นมาว่า ในที่นี้มีใครกลัวผีหรือว่าฟังเรื่องผีไม่ได้ไหม พี่จะได้ให้ออกไปพักผ่อนก่อน เราเองก็มองซ้ายมองขวา อยากจะยกมือเหมือนกัน แต่ถ้าออกไปก่อนโดยที่ไม่มีใครออกไปด้วยก็เท่ากับว่าเราต้องอยู่บนห้องเพียงคนเดียว สรุปว่าไม่มีใครยกมือขึ้นจริงๆ รุ่นพี่ก็เริ่มเล่าว่า หอพักของหอเราเป็นหอพักที่ค่อนข้างจะโชคดี เพราะตั้งแต่สร้างเสร็จและเปิดใช้งานมายังไม่มีใครตายในหอพักเลย หอพักบางแห่งมีนักศึกษาตายในหอพัก ไม่ว่าจะเป็นการผูกคอตายในห้อง กระโดดตึกฆ่าตัวตาย หรือแม้แต่ตกเลือด พอได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที รุ่นพี่ก็เล่าต่อว่า แต่ คำว่าแต่นี่แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกใจแป้วขึ้นมา ที่หอพักของเราก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงชุดขาวตนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่มักจะมาปรากฏตัวให้นักศึกษาเห็นอยู่บ่อยๆทุกคนจะรู้จักกันในชื่อพี่สาวชุดขาว รุ่นพี่ไม่บอกว่าเจอยังไงบ้าง เพียงแต่บอกว่าถ้าใครจิตอ่อนก็พยายามอย่าอยู่คนเดียวล่ะ หลังจากนั้นรุ่นพี่ก็ปล่อยให้พวกเราแยกย้ายกลับเข้าห้องไปพักผ่อน ในห้องพักของเราอยู่กันทั้งหมด4คน เพื่อนร่วมห้องทั้ง3คนเรียนคณะเกษตร ส่วนเราเป็นคนเดียวในห้องที่เรียนต่างคณะ ลักษณะเตียงนอนเป็นเตียง2ชั้น มีตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่2หลังตั้งอยู่ตรงข้ามกัน มีโต๊ะเขียนหนังสือ4ตัวสำหรับให้นักศึกษาใช้คนละตัว ด้านหลังห้องเป็นระเบียงที่กว้างพอสมควร สามารถวางราวตากผ้าขนาดเล็กได้2อัน เราเลือกนอนเตียงชั้นล่างฝั่งด้านหน้าห้อง เหตุผลเพราะได้ฟังเรื่องผีที่ระเบียงมาเยอะก็เลยกลัว คิดว่าถ้านอนฝั่งที่ไม่ติดระเบียงจะปลอดภัย ไม่ถูกผีหลอก ประมาณนั้น คืนนั้น ก่อนนอนเราก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกติเหมือนที่เราทำทุกวันตอนที่อยู่บ้าน จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน ถึงแม้ว่าจะเป็นคืนแรกที่ต้องมานอนในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่เราก็หลับได้โดยง่าย เพราะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เราหลับไปได้สักพักก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาดึงขา ทีแรกก็แค่งงๆว่าใครมาแกล้ง แต่จู่ๆชื่อพี่สาวชุดขาวก็ผุดขึ้นมาในความคิด เท่านั้นแหละ ขนหัวลุกซู่ รีบหดขาเข้ามา แล้วมุดตัวอยู่ในผ้าห่มอย่างไว ใจก็เต้นตุบตับตุบตับจนจับจังหวะไม่ได้ ในใจก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้เจออะไรเลย ตอนนั้นไม่กล้าโผล่หน้าออกมาดูด้วยซ้ำ ได้แต่นอนฟังเสียงอะไรก็ไม่รู้ ดังคลืดคลีดคลืดคลีด กว่าจะหลับลงได้ก็อีกนานพอสมควรเลยล่ะ เช้าตื่นขึ้นมาเรารีบถามเพื่อนๆทันทีว่ามีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม เพื่อน3คนตอบว่าไม่ได้ยิน แต่เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ฝันแน่นอน หลังจากนั้นเราก็มักจะโดนผีอำอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าจะสวดมนต์ก่อนนอนก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกรำคาญมาก เพราะว่าทั้งเหนื่อยจากการเรียน ทั้งเหนื่อยจากการทำกิจกรรม แล้วยังจะมาโดนผีอำเวลานอนอีก เหมือนมันหมดความอดทน เราก็เลยแช่งไปในใจว่า ถ้ายังมากวนกันอยู่อย่างนี้ จะแช่งไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลย ปรากฏว่าเราไม่เคยโดนผีอำอีกเลย แต่เจอหนักกว่าเดิมอีก มีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนๆของเราต้องลงไปแปรงแต่เช้ามืด เราก็รู้สึกตัวแล้วล่ะ ตอนที่เพื่อนพากันลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวออกไป แต่พอเพื่อนออกไปได้แป๊บหนึ่ง เรารู้สึกตัวตื่นขึ้น เพราะมีเสียงคนทำอะไรตึงตังอยู่บริเวณตู้เสื้อผ้า เราก็เข้าใจว่าเพื่อนคงลืมของ ก็เลยลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่า มีผู้หญิงผมยาวสยายถึงกลางหลัง สวมชุดนอนสีขาว ยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นรู้แล้วล่ะว่าไม่ใช่เพื่อนของเรา เพราะเพื่อนร่วมห้องของเราทั้ง3คนไม่มีใครผมยาวถึงกลางหลัง พวกเราทั้งหมดเพิ่งเรียนจบชั้นมัธยมมา เพิ่งมีโอกาสได้ไว้ผมยาว และผมของแต่ละคนก็เพิ่งมัดรวบได้จุกเล็กๆเท่านั้น เราก็เลยแกล้งทำเป็นนอนหลับไม่รู้เรื่อง แต่ใจนี่เต้นตุบๆแล้ว จะดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงก็ไม่กล้า เพราะกลัวว่าเขาจะรู้ว่าเราไม่ได้หลับ เราก็แอบหรี่ตามองนิดนึง กะว่าถ้ามาทำอะไรเราแล้วก็เราจะแช่งเลย ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินไปที่ประตูหน้าห้อง จังหวะที่เขาเดินพ้นเตียงของเราไปแล้วเราถึงสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีเท้า คือตอนนั้นขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลย อยากจะกรี๊ดออกมาดังๆ แต่ก็ไม่กล้า ดีนะตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นเดินทะลุประตูห้องออกไปพอดี เราก็เลยกระโดดลุกจากเตียงไปเปิดไฟจนสว่างทั่วห้อง เรามองดูนาฬิกาเห็นว่าใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วก็เลยลุกขึ้นมาหาอะไรทำ สักประมาณเกือบ8 โมง เพื่อนๆของเราก็กลับมาจากแปลงเกษตร เราก็เลยเล่าเรื่องที่เราเจอให้เพื่อนฟัง ต้องบอกกันว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่เจออะไรแบบนี้ เพื่อนๆของเราก็เคยเจอเหมือนกัน ผีอำก็โดนเหมือนกันด้วย แต่แปลกที่เพื่อนในหอห้องอื่นๆไม่เคยเจอในห้อง มีแค่ห้องของพวกเราที่เจอ ที่หอจะมีประเพณีที่เรียกว่าวันเปิดหอ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เพื่อนจากหออื่นๆได้มาเยี่ยมเยียนที่ห้อง และมีการประกวดห้องพักด้วย ส่วนมากก็จะพากันตกแต่งห้องง่ายๆ อย่างเช่นเอากระดาษห่อของขวัญมาติดผนังให้มีลวดลายสวยงามเหมือนเป็นวอลเปเปอร์ ในวันเปิดหอนั้นเจ้าของห้องก็จะมีขนมไว้ต้อนรับคนที่มาเยี่ยมเยียนด้วย ก่อนถึงวันเปิดหอประมาณอาทิตย์หนึ่ง เรากับเพื่อนร่วมห้องก็ช่วยกันตกแต่งภายในห้องพักของตัวเอง พวกเราช่วยกันลอกวอลเปเปอร์อันเก่าออกเพราะว่าสีมันเริ่มซีดและเริ่มขาดแล้ว ปรากฏว่าใต้วอลเปเปอร์กระดาษห่อของขวัญแผ่นเก่านั้นมีผ้ายันสีแดงขนาดเท่าฝ่ามือติดอยู่ พวกเราสี่คนมองหน้ากัน เราเองก็ตกใจ เพื่อนๆก็ตกใจ เราเรียกให้รุ่นพี่มาดูยันที่ว่า ทุกคนก็แปลกใจว่ายันนี้มายังไง แม้แต่คนที่เคยอยู่เดิมก็ให้คำตอบไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราเอาผ้ายันผืนนั้นไปติดไว้ที่ประตูด้านหลังห้องแทน ซึ่งหลังจากที่เอายันไปติดไว้ด้านหลังห้อง เราก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆในห้องอีกเลย มาคิดผูกเรื่องได้ทีหลังก็เมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องผีเยอะๆ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวของเรานะ เราจำได้ว่า ด้านหลังห้องของเรามันจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่งที่ตรงกับประตูด้านหลังห้องของเราพอดี อย่างที่รุ่นพี่บอกว่า หอที่เราอยู่ไม่เคยมีคนตายภายในหอ เป็นไปได้ไหมที่พี่สาวชุดขาวที่คนในหอได้พบเจอมาจากบริเวณรอบๆหอ ซึ่งอาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นที่ยืนต้นตั้งตระหง่านอยู่ตรงกับประตูห้องของเรา ทำให้ห้องอื่นไม่เจออะไรในห้อง แต่ห้องของเราเจอ และเดิมทีผ้ายันผืนนั้นอาจจะติดอยู่ประตูหลังห้อง แต่มีคนไปย้ายที่มัน อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวของเราที่เพิ่งคิดขึ้นมา แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมากสำหรับเรา คือเรื่องที่เราไปเจอในห้องน้ำของหอพัก อันนี้ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนนะ แต่ว่านึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรก็ขนหัวลุกตลอด วันนั้นมีงานราตรีพี่บัณฑิตที่คณะ เป็นงานเลี้ยงแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่เรียนจบ และกำลังจะได้รับปริญญา ซึ่งกว่าเราจะกลับมาถึงหอพักก็5 ทุ่มกว่าแล้ว ตอนนั้นกลัวก็กลัว เพราะว่าต้องไปอาบน้ำคนเดียว เพื่อนๆก็หลับกันหมดแล้ว เราก็ต้องฝืนทำใจดีสู้เสือ คือมันไม่ไปอาบน้ำไม่ได้ เพราะตอนนั้นจัดเต็มแต่งหน้าทำผมร่วมแสดงบนเวที เราก็หิ้วเอาตะกร้าเครื่องอาบน้ำของเราไป พอไปถึงห้องน้ำก็ตัดสินใจเปิดไฟในห้องน้ำทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งห้องส้วมและก็ฝั่งห้องอาบน้ำ เรียกได้ว่าเปิดไฟทุกดวงให้สว่างไสว เราอาบน้ำไปได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำ อาบน้ำ และเสียงฮัมเพลงเบาๆ เราก็ใจชื้นขึ้นมาเลย ดีใจมากที่มีเพื่อนอาบน้ำแล้ว เราก็รีบอาบน้ำให้เสร็จ เพราะกลัวเขาจะไปก่อน พอเราอาบน้ำเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำ ปรากฏว่าประตูห้องน้ำทุกห้องเปิดอยู่ แต่ยังมีเสียงน้ำไหล เสียงอาบน้ำ และเสียงฮัมเพลงอยู่ พอเห็นแบบนั้นเราก็วิ่งออกมาเลย ปิดไฟในห้องน้ำแบบพรึบพรับ พอวิ่งมาถึงด้านหน้าห้องน้ำ ปรากฏว่ามีเสียงหัวเราะดังตามหลังมา ตอนนั้นเราร้องกรี๊ดดังลั่นหอเลย ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น คนทั้งหอก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ประจำหอก็มาที่ห้องของเรา เราร้องไห้ฟูมฟายอยู่นานกว่าจะสงบลงได้ พอเราเล่าเรื่องที่เจอมาให้อาจารย์กับรุ่นพี่ฟัง อาจารย์ก็เข้ามาปลอบเรา ไม่มีใครว่าเราเพ้อเจ้อนะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เราเป็นคนแรกที่เจอ มีคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่ได้โดนหัวเราะไล่หลังมาก็เท่านั้น ตอนนั้นเพื่อนคณะเดียวกันกับเราที่กลับหอมาพร้อมๆกัน เขาก็อาบน้ำอยู่กันคนละฝั่ง คือห้องน้ำฝั่งนั้นมีเราอาบน้ำอยู่แค่คนเดียว เพราะฉะนั้น เสียงที่เราได้ยินไม่ใช่เสียงคนอาบน้ำอย่างแน่นอน แต่ก็อย่างว่าแหละ เราไม่ได้มีทางให้เลือกมากนัก ก็ต้องอดทนอยู่หอพักแห่งนี้จนกระทั่งเรียนจบ แต่เหตุการณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไร แค่เสียง แค่เงาแวบๆ ไม่ได้น่ากลัวแบบสองเหตุการณ์ที่เราเล่ามา เรามีโอกาสได้กลับไปที่นั่นเมื่อประมาณช่วงก่อนโควิด ได้ไปทำธุระที่นั่นก็เลยขับรถเข้าไปดู ก็ยังเห็นว่าหอพักแห่งนั้นยังคงเปิดให้บริการอยู่ เพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงให้ดูดีขึ้น แล้วบรรยากาศไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อสมัยที่เราเรียนอยู่ ดังนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กๆรุ่นหลังเขายังจะได้เจอพี่สาวชุดขาวกันอยู่หรือเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ